คือจริงๆแล้วเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับเดิมมันก็ใช้วิธีหลอกถาม password เอาดื้อๆแต่ปัจจุบันเนี่ยคนเริ่มไม่เชื่อพอคนเริ่มไม่เชื่อปุ๊บเนี่ยมันก็จะใช้วิธีให้ให้ลงแอปพลิเคชัน ซึ่งจริงๆแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยนะครับก็เท่าที่ทราบเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะทำบน Android แล้วก็ ใน Android เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่เรียกว่า accessibility service อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ นะครับหรือว่าผู้ที่
อืม
ใช้มือถือลำบากนะครับก็คือให้สามารถสั่งการด้วยเสียงนะครับให้อ่านอีเมลให้หรือว่าทำพวกจดจำรหัส หรือทำอะไรต่างๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าโดยปกติเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเราจะจะเปิดฟังก์ชันนี้เนี่ยเราก็เข้าไปที่หน้าจอของของของ Android แล้วมันก็เข้าไปที่ Setting ก็ต้องเปิด นะครับสิ่งที่แฮกเกอร์หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำเนี่ยก็คือ มันไปเขียนหน้ากาก ครอบไอตัว หน้าฟังก์ชันนี้ไว้ นะครับยกตัวอย่างเช่นก็คือเหมือนกับ แต่แทนที่แทนที่คุณเปิดหน้า setting หน้าจอนะครับคุณจะต้องเอ่อคุณจะเห็นว่ามันมีเอ่อเปิด Service Accessibility Service ให้ ซึ่งโดยปกตินะคนทั่วไปจะไม่กดยกเว้นเอ่อจะเป็นในส่วนของคนที่คนพิการไอ้พวกนี้มันก็เขียนหน้ากากครอบ นะครับเขียนหน้ากากครอบก็คือเหมือนกับเอาอะไรมาซ้อนแล้วพอคุณกดโอเคไปปุ๊บเนี่ยมันก็คือเปิดให้ฟังก์ชันนี้ทำงาน นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้ก็คือเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับสามารถที่จะ
อืม
control มือถือคุณทั้งหมดก็คือคุณอ่านอีเมลอะไร นะครับหรือว่าคุณเขียน password อะไรหรือคุณ record password อะไรพวกนี้เนี่ยมันทำแทนคุณให้หมดก็คือ เอ่อ ดักดูดักทำปิดมือถือ ปิด Wi-Fi ทำอะไรพวกนี้ได้ทุกอย่างก็คือเป็นโปรแกรมช่วยเหลือสำหรับที่ เอาง่ายๆก็คือเหมาะสำหรับคนที่คนที่ใช้มือถือลำบากคนพิการ นะครับ
อ๋อ คือตาม ตามจริงแล้วเนี่ย เขาอำนวยความสะดวกให้ผู้บกพร่องทางร่างกาย แต่ว่าผู้ก่อเหตุก็เห็น
ถูกต้องครับ
เห็นช่องว่างตรงนี้เหรอครับ ก็เลยไปดัดแปลง
ใช่ครับ
ต้องต้องการเขียนโปรแกรมอะไรขึ้นมาใหม่ด้วยไหมอาจารย์?
อืม ต้องเขียนต้องเขียนหน้าจออะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นหน้าจอแบงก์หรือหน้าจอธนาคารซึ่งเอาง่ายๆคือเหมือนกับเขียนอะไรมาซ้อนนะครับซึ่งซึ่งเทคนิคนี้เรียกว่า click clickjacking ก็คืออ่ะโอเคหาทางมาหลอกให้คุณคลิกเข้าไป โอเค
อืม
เหมือนกับเอ่อยกตัวอย่างเช่น เอ่อ คุณต้องการให้คนก็กดโอเคเนี่ยแต่มันมีหน้าจอบอกว่าคำเตือนอะไรพวกนี้เยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่มันทำมันก็คือเขียนอะไรมาซ้อนข้างหน้า
อืม อืมเขียน
อืม
ซ้อนทับอีกทีหนึ่งเหมือนเอา เอาหน้าปกมาทับไว้
ถูกต้องครับ
เออ เอาหน้าปกมาทับ
บนแอปพลิเคชัน
เพื่อลวงผู้คนว่า เป็นเป็น
ให้เปิดฟังก์ชันให้เปิดฟังก์ชัน
อืม
ช่วยใช้สำหรับ คนที่พิการ
อ๋อ อ๋อ อย่างงี้ โอ้โฮ แล้วมันจะดูยังไงครับ ให้ หรือว่าเราต้องดูเท่าทันยังไงได้บ้าง
คือคืออย่างแรกเลยเนี่ยถึงถึงที่บอกนะที่คุณชานนท์เขาเขาเขียนไปบอกว่าถ้าเกิดคุณโหลดแล้วคุณกดคลิกคุณก็จบ
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการโหลดเนี่ยนะครับมันคือการโหลดผ่านที่เขาเขาใช้คำว่า เอ พี เค ก็คือ Android Package Kit Android Package Kit เนี่ยมันก็คือเหมือนกับอย่างสมมุติผมพัฒนาโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วผมจะใช้ในวงแคบๆนะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นผมใช้กับ ไทย พี บี เอส หรือว่าใช้กับคุณเดียวสองคนเนี่ยผมก็พัฒนาโปรแกรมแล้วผมก็ส่งเป็นไฟล์ เอ พี เค ไปให้คุณ นะครับคุณก็คลิกปุ๊บแล้วก็ install โปรแกรม แล้วก็ใช้งานได้ในวงแคบๆระหว่างผู้พัฒนากับผู้ใช้ในวงแคบๆได้
อืม
ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า
อืม
<coughs> ผมพัฒนาโปรแกรม นะครับที่ผมใช้กับคุณเดียวหรือกับไทย พี บี เอส แล้วเนี่ยแล้วผมเอาขึ้นเอ่อ Google Play นะครับ Google Play ก็จะตรวจสอบทั้งหมดเลยว่าเอ่อไอโปรแกรมที่ผมทำขึ้นเนี่ยมันมีช่องโหว่มันมีทำอะไรพวกนี้มันก็อาจจะไม่ให้ขึ้นก็ได้
อืม
อ่าแล้วการเอาขึ้น Google Play เนี่ยมันคือเป็นการเอาขึ้นสาธารณะก็คือทำให้คนทั้งโลก สามารถจะมองเห็น เอ่อแอปพลิเคชันหรือว่าตัวโปรแกรมตัวนี้ซึ่งอาจจะเอาไปทำอย่างอื่นนู่นนั่นนี่ได้ซึ่งเราไม่ประสงค์ เราก็จะจะใช้กันภายใน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ ฟังก์ชัน Android Package Kit หรือ เอ พี เค เพราะฉะนั้นพวกมิจฉาชีพเนี่ยก็อาศัยช่องโหว่ตรงนี้เหมือนกันก็คือว่าอ่ะถ้าเกิดสมมุติเอาแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดบนบน Android นะฮะก็คือ Google Play เนี่ย คนทั้งโลกก็เห็นผู้เชี่ยวชาญก็เห็นหรือแม้กระทั่งตำรวจหรือใครก็เห็นก็บอกว่าแอปนี้มีปัญหาในการที่จะหลอกลวงก็ช่วยแบนหรือทำอะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้ก็ใช้วิธีที่ ส่งแอปตรงมาที่เครื่องคุณเลย
อืม
พอส่งเครื่องคุณปุ๊บเนี่ยก็คุยคุยคุยไปบอกว่าเออให้ดาวน์โหลดกดคลิกนู่นนั่นนี่พอคุณกดคลิก install application นี้ไป ปุ๊บ มันก็จะมี pop up ขึ้นมาบอกว่าเออให้คุณกดโอเคเพื่อเปิดฟังก์ชันเอ่อ ไอตัว accessibility service พอคุณกดไปปุ๊บ
อืม
ออก เหมือนกับเปิดประตูหน้าบ้านให้ อ่ามันเข้ามาทำอะไรก็ได้
อืม คือเมื่อไหร่ที่ ที่กดยอมรับ
เป็นแบบ
อย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์ เมื่อไหร่คือเมื่อ ที่เรากดยอมรับไป
ใช่ครับ
กด กดเข้าไปดูได้ไหมครับ แต่ว่าไม่กดยอมรับ อะไรอย่างเงี้ย
เออ คือคือมันตัวตัวแอปพลิเคชันผมไม่เห็นนะฮะแต่ว่าแน่นอนแหละว่ามีใครส่งอะไรมาให้มันก็ไม่ควรกดอยู่แล้ว แล้วยิ่งยิ่งเป็น
อืม
call center เนี่ยเขาจะใช้วิธีส่ง บอกว่าเอ้ยคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ หรือส่งไฟล์มานี้ให้คุณกด พอคุณกดปุ๊บเนี่ย มันก็เป็นการที่ install ไอตัวไอตัว <coughs> แอปพลิเคชันที่มีหน้ากากครอบฟังก์ชัน Accessibility Service อาจจะเป็นหน้าของธนาคารหน้า something อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นแบบเขียนไปบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากรับข่าวฟรีอยากให้ บี เอฟ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกดฟรีคุณเข้าไปกดปุ๊บ แต่จริงๆ ข้างหลังเนี่ยมันเป็นการเปิดฟังก์ชันตัว Accessibility Service เพราะนั้นพอคุณเปิดให้มันเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อมันก็สามารถจะดู
อืม
username password หรือว่าดูว่าคุณเขียนอะไรเข้าไปในมือถือของคุณ ปิดเปิดมือถือ ตัดสัญญาณ Wi-Fi หรือทำอะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะมันเป็นเอ่อฟังก์ชันช่วยเหลือผู้พิการครับ
อืม อ้าว แล้วทำไมมันต้องมีการ reset เครื่องด้วยอะครับอาจารย์ ถ้าเกิดว่าในเมื่อมัน สมมุติว่า ข เอ่อ ผู้เสียหายกดยอมรับไปแล้ว ใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้ก่อเหตุคือก็ควบคุมมือถือของเราได้หมดเลยทุกอย่าง
คือคือมันเป็นการเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นการเอ่อดักฟังดักดูนะครับเอ่อคำคำคำว่าเข้าใจดักฟังดักดูเนี่ยนะครับ มันก็คือเหมือนกับว่าอ่ะเหมือนกับพอเวลาที่ที่มันหลอกทำอะไรพวกนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะสิ่งที่ต้องการทำก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ปิดเครื่องเนี่ย บางกรณีเราก็ไม่ตรงไม่ต้องลงเอ่อไม่ต้องเขียน username password ใหม่อีกทีอ่า
อืม
อ่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อคุณเข้าแวะแอปแอปของธนาคารนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ที่คุณ record เอ่อเอ่ออะไรอะ username password อะไรพวกนี้ไว้
ตัวผิด ครับ
นะครับ มันก็ยังยังไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ในเครื่อง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณปิดเครื่องเปิดเครื่องปิดเครื่องเปิดใหม่ปุ๊บคุณก็ต้องกรอกใหม่อีกรอบหนึ่งตอนที่คุณกรอกนะครับไอ้พวกมิจฉาชีพมันก็จะเห็น แล้วพอคุณส่งโอ
โอ้
ที พี หรืออะไรบนเครื่องมาปุ๊บเนี่ยอ่ะฟังก์ชันมันก็แน่นอน <coughs> ช่วยในการอ่านอีเมล หรือทำอะไรพวกนี้ มันก็อ่านออกเสียงเอ่อเลขที่มันขึ้นมาหรืออะไรพวกนี้ต่างๆ มันก็รู้ว่าเป็นอะไรพวกนี้ ก็สามารถที่จะดำเนินการต่อได้
โอ้ เดี๋ยวนะ คือผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะควบคุมไม่พอ แต่ว่าเขาก็ต้องการรู้รหัส ใช่ไหมครับ ก็เลยต้อง
ใช่ครับ
สั่งให้ทำการ reset เครื่อง เปิดปิดเครื่องใหม่
อืม
พอผู้เสียหายเปิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะรู้แล้วว่าผู้เสียหายกด PIN อะไรเข้าไป
ใช่ครับ
ที่จะเข้าโทรศัพท์มือถือได้ อย่างงี้เหรอครับ อ๋อ
ครับอ่า โอเค กดพิมพ์เข้าไปเข้าโทรศัพท์มือถือ หรือเวลาที่คุณจะส่งอีเมล คุณก็ต้องกรอกอีเมลใหม่ ทำอะไรพวกนี้ คุณก็ต้องใส่เข้าไป
ครับ
ครับ
อ้าว แล้วอย่างพวกแอปธนาคารทำไมเขาถึง ถึงเข้าถึงได้ครับอาจารย์
ก็เอาง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดแอปนี้มันดูมืดหน้าจอมือถือได้ เขาก็ต้องเข้าถึงได้สิครับ
อืม
อ่าผมยกตัวอย่างนะ อ่าอย่างสมมุติว่าคุณเดียวใช้แอปของธนาคารอยู่นะครับ เอ่อปกติเนี่ยเวลาจะเข้าแอปธนาคารเนี่ยเราก็ต้องใส่ username password ใส่รหัสอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
สมมุติคุณเปลี่ยนมือถือเนี่ยคุณก็ต้องกรอก username password ใหม่ถูกไหม
ครับ
อ่ะพอตอนที่คุณเปลี่ยนมือถือเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าผมสามารถที่จะมองเห็นหน้าจอคุณตลอดเวลาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะผมก็สามารถที่จะรู้ username password ของธนาคารคุณก็ติดแค่ โอ ที พี อย่างเดียวถูกไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อผมได้ username password ของคุณแล้วเนี่ยผมก็จะไปใช้เครื่องอื่นในการเข้าไปสู่แอปพลิเคชันของแบงก์ได้ตลอดถูกไหมฮะ
อืม
สิ่งที่ผมไม่ได้อย่างเดียวก็คือ
อืม
โอ ที พี
อืม
อืมถ้าผมได้ โอ ที พี มาเมื่อไหร่ก็คือก็ก็คือเหมือนกับที่เอ่อ ผมก็รอจังหวะที่คุณ เอ่อเข้าไปที่แอปธนาคารแล้วตอนที่แอปธนาคารเนี่ยมันส่งมาบนมือถือของคุณ แต่ผมก็ยังเนื่องจากคุณรันแอปแอปแอปที่ผมเอ่อแอบให้คุณลงในเครื่องแล้วเนี่ย